อย่างเลยครับผม ตัวนี้สวยนะครับ ตัดไม่หมดนะครับ รังนี้ก็เหลือไว้เผื่อจะได้เดือนหน้าอีกสักรอบ น้ำหวานเต็มมากผม ครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายครับผมวันนี้ก็ ปามาตีผึ้งกันอีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ในสวนยางครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่า รังจะสวยไหมครับผม ไหมสวยมากครับผมลมไม่พัดเลยครับ โอ้ นี่ตอนนี้ เดี๋ยวโปร่ง โอ้ <laughs> อุ้งเหรอ ไหนอยู่ไหน เอาไหนก้อนนี่ อุ้งเลยอ่ะ โอ้
แล้ววันนั้นลุงในตั้งต่างนี้ไปตั้งนั่นแหละ นั่นสิมึงช่วยอันนี้
นี่ครับผม จันโรงครับพี่น้อง เอ้ยโปร่งมันอยู่ไหนเนี่ย ปากโปร่งอยู่นี่ครับผมจันโรง ไปดูผึ้งกันดีกว่าครับผม ครับพี่น้องต้นผึ้งครับผม ขึ้นไปโน่นครับผม นู่นครับผมอยู่บนโน้นดำๆกลางจอครับพี่น้อง สูงครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ โอเคครับพี่น้องครับผมพร้อมแล้วครับต้นนี้นะครับนี่ครับผม ประมาณเกือบ30 เมตรนะครับผม20 เมตรกว่าๆครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่รังนะครับ โอ้โห เรื่องเริ่มครับพี่น้อง อย่างใหญ่ครับผม มองจากล่างหลอกตาครับพี่น้องคิดว่ารังเล็ก ขึ้นมาถึง รังเบอเริ่มเลย พบครับของรังนี้ อุปกรณ์ safety ก่อนครับพี่น้อง นี่เลยครับผม ไม่รู้มีน้ำหวานบ้างไหมครับผมแต่รังใหญ่ครับ โอ้โห น้ำหวานมีครับผม ขึ้นมาถึงแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม คนน้ำหวานยังไม่ปิดตานะครับฟอบ้างครับผม ส่วนต้น นี้สวยเลยครับ ตัดไม่หมดนะครับรังนี้จะเหลือไว้ครับเผื่อจะได้เดือนหน้าอีกสักรอบดูน้ำหวานเลยครับผม อย่างนี้เพิ่งจะหยดน้ำหวานนะครับผมเพิ่งจะหยดมาประมาณไม่เกิน10 วันนะครับ ดูจากร้านเราแล้วก็เมื่อก่อนน่าจะพอครับผมน้ำ กี้ครับเดี๋ยวขอตัดครับผม ตัดผึ้งต้องตัดเกสรออกก่อนนะครับผม แล้วเราตัดเกสรออกเนี่ยมันจะได้ไม่ปนกับ น้ำหวานนะครับ บางรังก็ไม่มีเกสรเลยนะครับผม นี่ครับพี่น้องเกสรครับผม ควันเยอะไปหน่อยครับพี่น้อง เจ้าของบอกว่า อย่างนี้จะตีโอเฉพาะน้ำหวานนะครับรอบแรกครับผม ไว้มาตีเดือนหน้าอีกสักรอบ น้ำผึ้งสำคัญครับผม เพราะน้ำผึ้งโดนตัวเราผึ้งจะได้ไม่รุมเรานะครับพี่น้องคือมันจะหวงน้ำผึ้งมากเลยครับ นี่ครับผมน้ำหวานเต็มนะครับผม ดูครับผมเต็มเลยครับผมเป็นสวยๆเลยครับ ผมว่าน่าจะประมาณ3 กิโลน่าจะได้ เดี๋ยวจะขอตัวด้วยครับผม ตัวบางส่วนนะครับ ผมไม่ค่อยถึงครับพี่น้อง ส่วนนี้ผมจะเหลือไว้นะครับ ก็อยู่โตแน่นอนครับแบบนี้ครับผม เดือนหน้าก็มาลุ้นกันอีกทีครับพี่น้องรังนี้ เหนื่อยนะครับผม นี่เป็นเกสรครับพี่น้อง รังนี้อยู่ในป่าเลยครับผม ไม่ได้ตีแต่บ้านนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ขอลงครับ
พี่น้องว่ามาพูดมาอยู่ได้กัน
ตายด้วยกันเนี่ย
เราเล่นต่างโลกกันตรงนี้แต่มันไม่เกินนะเราต้องเดินขึ้นกวน
ปึ๊บอ๋อ อันไหนจาน ขอช่วยผมห้ามอันนี้ที่มดลงแม่มัน
แม่มันนะ
ใส่ถุงมาเลย
ใส่ถุงมาเลย
ไปใช่ไปยังเนี่ยไป
เอามากวนน้ำมัน อยู่ทุ่ง
ช่างงั้น
ก็ไปกินในกลางรถตัวน้ำไม่กินอะไรตรงนี้ ไปปีบไปเตือน
เดี๋ยว
โอเค
ครับพี่น้องครับผมกลับมาถึงบ้านแล้ว นี่ครับน้ำหวานครับผม ประมาณ 3-4 กิโลน่าจะได้ครับ คนใหญ่อยู่ครับยังไม่ติดตานะคือ มีตัวติดมานิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็ เอาตัวมาด้วยครับผม2เป็นครับ
ตัวก่อนนี่เต็มๆเลยนะ
นักไอ้ลูกต่อยเล็ก
ร้อน
นี่เกสรครับผม บ้านผมเรียกกี้จ๋าครับพี่น้อง